ครับสวัสดีครับกัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ พอดีวันนี้ มีคลิป เสียงนะฮะ จาก การสนทนาธรรมนะฮะ มีญาติธรรมคนหนึ่งนะครับ พอดีท่าน หมดสิ้นสงสัยนะฮะก็เลยโทรมา สนทนาธรรมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ฟังเพื่อเป็น วิทยาทานนะครับก็ขออนุญาตท่านแล้วนะครับว่าจะขออนุญาตอัดเสียงนะครับเพื่อเป็น วิทยาทานให้กับ คนที่ต้องการ พบเส้นทาง หมดสิ้นสงสัยนะฮะ เดี๋ยวจะให้ฟังนะฮะแล้วเดี๋ยวฟังแล้วมา คุยกันนะครับไปฟังครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พอดี
โอ้ทำงานไหมครับพี่วันนี้
เพิ่งทำคลิปเสร็จครับ
อ๋อครับ
ครับ เออ
คุยสนทนาธรรมกัน
พี่ปัญญาเนาะ
ครับ
พี่พี่ชื่ออะไรนะฮะ
ครับครับ ชื่อชื่อวูดดี้เรียกปัญญาก็ได้ครับปัญญาชัยตามเฟซนะครับ
อ๋อ เออปัญญาชัยเนาะแต่พี่พี่ชัยดีกว่าง่ายดีสั้นๆเนาะ
ครับครับ ครับครับ
ครับ ผมขออนุญาต อัดเสียงนะพี่นะเพื่อจะเป็นวิทยาทานให้กับ ญาติธรรมเผื่อเขา ฟังแล้วเขาเกิด กระตุกจิตกระชากใจขึ้นมา
ครับผมได้ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับก็ปกติดีครับ
ครับ ก็คุยกันสบายๆแหละครับ
ปกติ ครับผม
ครับ มันไม่มีอะไรต้องเครียดแล้วทุกวันนี้มัน สบายๆครับ
ครับ
ความเครียดมันก็เป็นแค่อาการ ให้เราเห็น
ครับผม
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
มันมันไม่มีผู้กระทำแล้วครับ
ครับ
มัน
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 มันทำของมันเองเลย
มันเป็นธรรม ครับมันเป็นธรรมชาติมันทำของมัน
ครับ มาถึงตอนนี้มัน มันไม่มีอะไรทำแล้วมันทำของมันเองเลย
ครับ
ครับ
เป็นอัตโนมัติของเขาอยู่อย่างนั้น
ใช่ ครับ
ครับง่ายง่ายครับไม่มีผู้ปฏิบัติ
นี่แหละฮะถึงอยากทำให้มันเป็นวิทยาทานเพราะว่า หลายคนเข้าใจว่าการฝึกธรรมะโอ้ จะต้องไปนั่งปฏิบัติอย่างงู้นอย่างนี้ ใหม่ๆก็อาจจะมีมั่งเนาะพี่เนาะ
<laughs> ครับผม ใช่ครับพี่มันต้องต้องต้องผ่านการหลงมา
ครับ ใช่ๆ ครับ
ครับ
โอ้นี่แหละอนุโมทนาด้วยจริง
ครับผม
ๆครับ นี่แหละคือ ถ้าเราปล่อยวางหมดมันก็ไม่มีอะไรหรอกธรรมะน่ะคือปัญหาคือเรา
สาธุครับ
ยังหาจุดปล่อยไม่เจอเท่านั้นเอง
ครับ
ครับหาจุดปล่อยครับ
ยังมี
<chuckles>
ยังยังมียังมีผู้ไปปล่อย มันก็ไม่ใช่ปล่อยจริง
ใช่ ถูก
ครับ ที่แท้มันมันง่าย ๆคือปล่อยก็คือปล่อยแต่บางคนมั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 นไปผ่านขั้นตอนที่ว่าหลงมาแต่ก่อน
มัน อืม ใช่ ครับ ถูก
มันมีผู้กระทำมีมีพี่ไอ้นั่งสมาธิหรือว่าปฏิบัติธรรมจริง ๆ หรือว่ามีวุฒิ
ครับ
พี่ชัยปฏิบัติ
ครับ
จริง ๆ นั่งจงกรม จริง ๆ ได้จริง ๆ ได้การปฏิบัติจริง ๆ นะครับ
อืมครับ
แล้วบอกว่ามาปล่อยวาง <laughs> พี่ชัยพี่ชัยเองก็จะไปปล่อยวาง
ครับ
มันมีผู้กระทำ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
ครับ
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 นั่นแหละครับ พอถึงที่สุดมันไม่มีอะไรที่ต้องไปปล่อยวางหรอก
<laughs>
มันทำหน้าที่ของมันเองเลย
อัตโนมัติ ครับ
ครับ
เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น
ใช่ นี่แหละที่เราหลงกันแล้วออกจากภพจากชาติกันไม่ได้สักทีก็ตรงนี้แหละ
ครับ
วนเวียนหากันอยู่ไม่จบไม่สิ้น ทั้ง
ครับ
ๆ ที่มันก็อยู่ตรงหน้าผากเรานี่แหละ ใช่ไหม
<laughs>
<chuckles>
ครับ
ครับ
<laughs>
<chuckles>
หาสิ่งที่ไม่มีไม่เป็น
อืม ครับ
ไม่ได้ไม่เสียอะไร
ก็นั่นแหละ มันไปหาสิ่งที่ไม่มีมันจะไปเจอ เจอได้ยังไง ก็มันไม่มีอะไรตั้งแต่แรก
ครับครับครับ
ครับ นี่แหละครับเรา
มันหลอกมาก
ไปหลงหากันเนาะ
ครับ
ก็อย่างว่าแหละ ธรรมดามันก็ต้องหลงก่อนแหละ มันถึงจะ
จะรู้
ถึงจะรู้ใช่ไหม ครับบางที
ครับรู้ว่าหลง
ครับ
ครับ
พระพุทธองค์ก็หลงไปไม่รู้กี่ปีกว่าจะเจอเนาะ
ครับ
ครับ ไปปฏิบัติอย่างเอาตัวตนไปทำ ไปนั่งทรมานตัวตนก็ไม่ใช่ ไม่เจอ
ครับ
ครับ พอมาเจอ อ้าว มาเจอมันอยู่ตรงนี้เอง
ครับ
เหมือนที่ดูจากหนังไอ้พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกน่ะ ตอนที่นางสุชาดาเอาข้าวไปถวายตอนที่จะหมดลมหายใจแล้วนั่นน่ะ
ครับ ครับ
นางสุชาดาถาม "ท่านค้นหาอะไร ท่านคิดอะไรอยู่?" นั่นน่ะ พระพุทธองค์ตื่นตูมเลยตรงนั้นน่ะ
ครับ ครับ
ครับ
คือว่าแต่ก่อนมันยังไปตามความคิดอยู่
ใช่ครับ
ตามความปรุงแต่งอยู่
ใช่ ๆ
เดี๋ยวนี้คือดึงสติกลับมามันอยู่กับกับปัจจุบันหรือว่าไปเห็นอะไรบางอย่างข้างใน
อืม ถูกต้องครับ
ครับเลยหลุดหลุดหลุดออกเลย
ใช่ มันถึงเวลาอะเนาะ
ครับ ครับครับถึงเวลาครับ
มันถึงเวลาของมันน่ะ
ครับ
เราสะสมมาแล้วพอมันถึงเวลาหนึ่งมันปล่อย ตูมตรงนั้น ระเบิดตู้มตรงนั้น
ครับ
เห็นความว่างชั่วขณะจิตตรงนั้นน่ะ โอ้โฮ มันพูดอะไรไม่ออก มันน้ำตาไหลน่ะ
ถูกต้องเลยครับพี่
ครับ มันไหลมาโดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ครับ
มันเป็นความปิติในที่เราไม่เคยเห็นอะเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ทีนี้
มันหน่อยเดียว
บางคน บางคนมันก็จะมีนะ ไปเจอความว่าง แล้วก็ไปโดนมายาจิตหลอกอีก ก็ไปหลงตรงนั้นอีกนี่แหละ
ครับครับครับ
ตรงนี้แหละที่มัน เราผ่านกันไม่ได้ตรงนี้แหละ
ครับ
ครับ อืม
มันมันหลายอย่างอยู่ที่วาระกรรมด้วยครับพี่อะไรหลายๆอย่างมามาประจบกันด้วย
ถูกต้องเลย ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ครับมาประจบกันด้วยแล้วก็ธรรมะถูกอีก
ครับ
แล้วก็คนฟังเปิดใจหรือว่าปล่อยวาง
ถูก ถูกต้องเลย
ครับ
การฟังมันต้อง
ครับมาประจบกันครับ
ถูกต้องเลยครับ
ครับ
การฟังมันต้องยอมหมดจิตหมดใจอะ มันถึงจะนั่นได้ ตราบใดที่เราฟังแล้วมี
ครับ
เรามีตัณหาคอยจับผิด หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ยาก
ใช่ครับมันต้องปล่อย
ครับ ไม่ว่าจะถูกหรือผิดเราไม่ต้องไปยึดสักอย่างอะ
ต้องปล่อย
ใช่ไหมครับ
ครับต้องยอมต้องยอม
เข้าใจ ครับ ต้องยอม
ไม่ไม่ต้องหาเหตุหาผลหรือว่าต้องไปถูกหรือผิดหรือว่าต้องไปหาเอาบรรลุธรรมหรือว่า
ต้อง ครับ
หาเอานิพพาน
ครับ
ครับ
นะครับ ถ้าเรามัวแต่หามันก็ไม่เจอสักทีนั่นแหละ
ตัวนี้
หยุดหาเมื่อไรก็เจอเมื่อนั้นแหละ
ครับ <laughs> ครับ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 เหมือนพี่ว่าเลยครับ
ครับ ครับ
มันมันหน่อยเดียว
นั่นแหละ ไอ้ ไอ้แค่พลิกฝ่ามือนี่แหละที่มันยาก <chuckles>
ครับ
ใช่ไหมครับพี่ชัย
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ครับ พอมันเข้าใจปุ๊บ โอ้ มันแค่นี้เองเหรอธรรมะเนี่ย มันเป็นอย่างงั้น
ครับครับ
ครับ
ครับ
นี่แหละครับ คือ
มันมัน
คนที่เข้าใจจริง
ครับ
ๆ อะมันไม่ได้มีอะไรหรอก
ครับ
ครับ มันไม่ได้เป็นสิ่งวิเศษอะไรเลย พี่ชัยว่าไหม คือมันวิเศษตอน
ใช่ครับ
ตอนที่เราไปเจอสภาวะที่ โอ้โฮ นี่แหละ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรานั่นแหละ
ครับ
ตรงนี้แหละ
ครับ
มันถึงเกิดความปิติน้ำหูน้ำตาไหลกันแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว อา
ครับ
ครับ แล้วเราก็กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม ไม่หลงสมมุติแล้ว
ครับ
นั่นแหละ
ครับครับ
มีอะไรก็ใช้ ใช้ไปตามเหตุตามปัจจัย
ครับ
รวยก็ยังรวยได้เหมือนเดิมนะพี่ชัย
ใช่ครับพี่
ครับ ไม่ใช่ว่าเข้าใจธรรมะแล้ว เฮ้ย กูจนดีกว่า กูไม่ทำอะไรนะ มันไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่ปล่อยวางอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่
<chuckles> เออ ไอ้นั่นมัน มันคนละเรื่องใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ครับเนี่ยถ้าคนเข้าใจมัน มันไม่ใช่เรื่องไอ้ของความจนความรวยเลย มันเป็นตามเหตุตามปัจจัยเลย
ใช่ใช่ครับคนละเรื่องเลยครับ ครับ
ครับ
เพราะว่ารวยจนก็เป็นสิ่งสมมติ
ถูกต้อง
ครับยืมมาใช้มาเข้าใจมาเรียนรู้
ครับ อืม
เพราะว่าตัวตัวที่ว่าเข้าไปเห็นจริงๆนะมันไม่มีคำพูดว่า
ถูก
ไม่มีเหตุไม่มีคำพูดที่ว่าจะพูดออกมาพูดออกมาก็เป็นสมมติแล้ว
ก็เนี่ย ไอ้ที่เราคุยกันเนี่ยมัน
<laughs> ตัวที่ว่าเห็นร้องไห้
ไอ้ที่เราคุยกันเนี่ยมันคนละเรื่องเลยกับที่สัจจะความจริงอะ
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่แหละที่เราหลงกัน ก็คือหลงสมมุติตัวนี้แหละ
ครับ
ไปหลงเป็นจริงเป็นจังว่ามัน ใช่ มันอย่างนู้นอย่างนี้ ก็เลย นั่นแหละ ทำไมถึงต้องเถียงกันอยู่ไม่จบไม่สิ้นสักที
ครับครับครับ
คนเรา จุดนี้ แฟนโทรมาจากเชียงรายครับ <chuckles>
อ๋อครับ
ครับ
คุยต่อได้อยู่เนาะ
คุยได้ครับ คุยได้
อ๋อ
ครับ
ก็แต่ก่อนมันมีตัวตนไปกระทำแล้วมันไปตีความอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมันมีมันมีสองสองฝั่ง
ครับ ถูก ครับ
มันมีดีมีชั่วมี
ครับ
ผู้รู้และไม่รู้มีผู้หลงและไม่หลงและมันมีสองฝั่งนะครับแต่ก่อน
ครับ
ครับมันต้องหลุดตัวนั้นออกมา
ใช่ ๆ ทั้ง ๆ ที่จริงๆ
ครับเป็นอีก
มันก็เป็นไอ้ตัว ตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่มันกลับไปกลับมาอยู่นั่นน่ะ
ครับ
มัน
<laughs> งูงูตัวเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
หัวกับหางหัวกับครับ
อืม กลับไปกลับมาหลงกันอยู่นั่นแหละ
ครับผมก็เข้าไปฟังพี่นั่นแหละโอ้ว่ามันเพราะว่ามันต้องเส้นทางเดียวกัน
ครับ
ฟังแล้วมันก็รู้เรื่องมัน
ใช่
เข้าใจนะครับพี่มันเข้าใจ
บางทีมัน มันอยู่ที่จริตด้วยครับ
ครับครับครับ
จริตเราตรงกัน เงี้ย มันก็จูนเป็นช่องเดียวกันมันก็ได้ บางทีธรรมะตัวเดียวกันเนี่ย แต่ ทางไปมันคนละทางเนี่ย มันก็คุยกันไม่ได้
ครับครับครับแต่แต่แต่จุดจุดจบ
ครับ ทั้ง ๆที่จุดจบมันก็ไปจุดเดียวกันนั่นแหละ
ถูกต้องครับ
ครับ
ครับ
นี่แหละครับ ธรรมะ
ครับ
ไอ้ที่เราบอกว่าง่ายเนี่ย มัน มันยากสำหรับคนที่เข้าใจเนาะ
ครับครับ
ไอ้คนที่ไม่เข้าใจนี่ แม่ มัน จะไปทางไหนถูกค้นหาอยู่นั่นแหละ
<laughs> มันบัง ครับมันบังอยู่
ครับ
มันบังอยู่หน่อยเดียว
มันบังอยู่น้อยเดียวเนาะ
ครับครับ
ครับ นั่นแหละ มันถึงต้องใช้การฟังบ่อย ๆ ไงครับ การฟังบ่อย ๆ มัน ฟังให้มันลงใจ แต่ถ้าเราฟังแล้วไป คิดที่จะเอาเนี่ยมันก็ยากอยู่นะพี่ชัย
ใช่ครับใช่
ครับ
มันต้องอ๋ออ๋ออ๋อเติมองค์ปัญญาไปเรื่อยๆครับที่ว่ามันมันใช่แล้วมันฟังแล้วมันไม่เก็บอะไรแล้วมันจะโล่งโปร่งเบาสบายไป
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับมันจะปล่อยไปเลยมันเขาจะทำงานของเขาเองอะครับไม่มีผู้กระทำ
ครับ ถูกต้อง
ครับครับ
พอถึงที่สุดมันไม่มีอะไรเป็นผู้กระทำเลย อย่างที่เราคุยกันอยู่ตอนเนี้ย มันก็พูดเองอะไรเองหมดเลย
ครับ ครับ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 
ครับ มันไม่ได้มีตัวเราหรอก
ครับครับครับ
เพราะตัวเรา ก็เราไปยึดว่ามันเป็นเรา มันก็มีตอนนั้นแหละ
ครับครับครับ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีเราแล้วมันมันมันเกินที่ว่าจะเอาคำพูดมาสื่อสารกันแล้วครับตัวนี้
ถูกต้อง มันอยู่เหนือสมมุติปรุงแต่งไงครับพี่ชัย
<laughs> ครับถูกต้องมากครับที่ว่าจะไปเอาสมมุติมาพูดหาตัวที่ว่ามีเรานะมันมันหาไม่ได้แล้วตัวนี้
ครับ ครับ
เพราะว่ามันพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับพี่
ถูกต้อง
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ตอนที่ว่ายังหลงอยู่ตอนที่ยังไม่หลุดออกนั่นหาเจอ
ครับ
<laughs> เพราะว่ามันมีผู้ฝึกผู้ปฏิบัติผู้พูดผู้
ใช่ ถูกต้อง
ฟังอยู่ผู้เข้าใจผู้รู้เรื่องอยู่
ถูกต้อง
ครับ
ครับ นี่แหละถึงอยาก
แต่ตัวนี้
เอาคนที่
ครับ
ค มีคนที่เข้าถึงจริง ๆ เข้าใจจริง
ครับ
ๆ ครับ มาทำเป็นวิทยาทานให้กับ คนที่ยังหลงอยู่ว่า เออ มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ ธรรมะ
ครับ
คือมันอยู่ตรงหน้าผากเรานี่แหละ เรากล้าที่จะปล่อย กล้าที่จะนั่นไหม ไอ้ ไอ้ปล่อยเนี่ยมันก็คือไม่ใช่เราปล่อย ใช่ไหม
ครับครับครับ
ให้มันหลุดไปแบบ โพล่งไปเลย อย่างเงี้ย
ครับ
ถ้ามันยังยึด ยังเกาะ ยังสงสัยอยู่ มันก็ ก็ยังมีตัวตนอยู่นั่นแหละ
ครับครับ
ครับ
ผมก็อนุโมทนาบุญด้วยครับได้เข้ามาเจอมารู้จักพี่เป็นกัลยาณมิตรเป็นพี่ชายน้องชายที่รู้จักกันนะครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ
ครับโอ้ก็ยินดียินดีเช่นกันครับ ยินดี อนุโมทนาด้วย
เพราะว่าครับเพราะว่าได้ฟังคลิปพี่แล้วหลายๆคลิปก็มันเกิดประโยชน์ดี
มันมีน้อย ครับ
ครับ
มันมีน้อยพี่ชาย อย่างขนโคกับเขาโคเนี่ย ไอ้คนที่รู้น่ะมาก แต่คนที่เข้าถึงน่ะมีน้อย
ครับ
ครับ นี่แหละครับ ถึง
ครับ
อนุโมทนาด้วยจริง ๆ กับการฟังนี่มันมีประโยชน์นะ
ครับครับ
ครับ
<coughs> เพราะว่ามันสุดแล้วครับพี่พี่ชายตรงนั้น
ครับ
ที่ว่ามันมันตันแล้วมันไม่มีทางเดินต่อไปแล้วคือว่าไปนั่งสมาธิไปสวดมนต์ไปเดินจงกรม
ครับ
ครับมันก็ต้องมาฟังแล้วทีนี้
ครับ
ครับ
มันไปหามาหมดแล้วอะเนาะ
ใช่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 ครับ
ไปหามาหมดแล้ว มันก็ยังไม่ไปถึงไหน อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้อง ลองเปิดใจแล้วก็ฟังดูเท่านั้นเอง ส่วนใครจะรับได้มากน้อยแค่ไหน
ครับครับครับ
อันนั้นมันเป็น
เป็นผลแล้ว
เออ
ครับ
ถูกครับ
แต่แต่เหตุคือการการฟังที่ว่าไม่ไม่มีผู้ฟังแล้วไม่ไม่ต่อต้านนะครับฟังปล่อยไป
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ครับมันไม่มีคำพูดแล้วครับพี่ชาย
ครับ มัน อย่างงี้แหละครับ
<laughs> ครับ
เอ่อ พี่ชัยมันไม่มีอะไรปรุงแต่งอะครับ ผมหน่องนะครับ
ครับครับ
ชื่อหน่อง
ครับครับพี่น้องมันไม่มีอะไรพูดเลยเนี่ยที่ว่าเขาว่ามันเหนือคำพูดเหนือเหตุเหนือผล
ครับ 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 ถูกต้องครับ
นิ่งนิ่งเป็นใบที่เขาว่านะครับ
ครับ
ครับ
สิ่งที่เราพูดมันก็ออกมาจากใจเลย ใช่ไหม ไม่ต้องมาปรุงแต่งอะไรเลย
ครับครับ
มันออกมาจากความรู้สึกเลย
ครับครับ
ครับ นั่นแหละ
ออกมาตรงๆออกมาออกมาออกมาเป็นของเขาอย่างนั้น
ครับ
ครับ
นี่แหละก็ โอ้ อนุโมทนา เป็นวิทยาทานให้กับคนที่
ครับ
ยังหลงอยู่ว่า ต้องไปปิ ป ปฏิบัติอย่างนู้น ต้องไปทำอย่างนี้ ไปทำก็ทำเนาะ
ครับ
แต่มันถึงเวลาก็ต้อง เออ ถ้ามันไม่ใช่มันก็ต้อง
ครับ
ย้อนกลับมาเนาะ
ใช่ครับ
เออ บางทีนี่แหละ คือใครว่าตรงไหนดีเราก็ไป
ครับครับ
แสวงหากัน
ครับ
ทั้ง ๆ ที่ไอ้จุดจบมันก็อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่หน้าผากเรานี่แหละ
ครับครับ
หยุดแสวงหา หยุดค้นหาก็ ตูม ตรงนั้นแหละ
ครับครับ
แต่ก็อย่างว่าเนาะพี่ชัย มันถึงเวลาเนาะ
ถูกต้องมากๆครับ
คนที่มันถึงเวลามันก็ ระเบิด ตูมเลยตรงนั้นเลย
ครับ ไม่เป็นคำพูดไม่ได้ครับ
ใช่
เหนือเหตุเหนือผลครับ
ครับ
เห็นแล้วก็ร้องไห้เลยครับทีนี้
ใช่ มันเกิดความปิติไง สิ่งที่เรา
ครับ
เหมือนกับเราเจอพระพุทธเจ้าอะเนาะ
ครับครับ
พระพุทธเจ้าในที่นี้ก็คือไอ้นี่แหละ ไอ้ความที่มันไม่มีอะไร ไอ้ที่เราค้นหามาตั้งนมตั้งนานนั่นแหละ
ครับครับครับ
ไม่ใช่เจอพระพุทธเจ้าตัวเป็นๆอย่างนั้นมันคนละเรื่อง ใช่ไหมพี่ชัย
ครับ
ครับ
ถูกต้องครับ
ไอ้ที่บางทีนั่งนิมิตไปเจอพระพุทธเจ้านั่นน่ะ มันโดนมโนจิตหลอกหลอนไปแล้ว
ครับ
ครับ
มันเห็นอะไรอยู่ข้างในมีขึ้นแล้วก็ดับไปแล้วก็เห็นไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
มันก็ร้องเลย
ครับ
ครับ
นั่นแหละ มันร้องเองเลย ไม่ต้อง นั่นน่ะ มันบังคับบังคับให้หยุดก็ไม่ได้ด้วยน้ำตา
<laughs>
จนกว่ามันจะหยุดของมันเองนั่นแหละ
ครับครับ
ไอ้ตอนที่เราเกิดความปิตินั่นน่ะ
ครับ
ครับ
เขาเรียกอะไรครับตรงนี้
อันไหนฮะ
ตัวที่ว่าร้องออกมาตรงมาเห็นเนี่ยครับ
อ๋อ มันเป็น มันเป็นความปิติอะพี่ชัย คือไปเจออะไรโดยที่เราไม่ ไม่เคยพบเคยเจอ มันเป็นความสุขที่แบบมัน มันไม่มีอะไรจะสุขเท่านี้อีกแล้วอะพี่ชัย
ครับ
มันเป็นความว่างความอิสระที่มัน มันเหนือคำพูด มันบอกไม่ถูก มันต้องเจอเองอะพี่ชัย เหมือนที่พี่ชัยเจอนั่นแหละ มันถึงจะ
ครับ มันเหนือเหตุเหนือผล
อืม
ไม่มีคำพูด
ครับ
จะไปเอาอะไรมาสื่อสอนเป็นภาษาสมมุติมาแทนตัวตัวที่ไปเห็นนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ มันถึงต้องสร้าง
ครับ
ภาษาสมมุติขึ้นมาจากมีไปหาไม่มีไงครับ เหมือนอย่างที่เราคุยกันเนี่ย
ครับครับครับ
คุยแบบมีก่อนเดี๋ยว มันก็จะลงไปหาความไม่มี
ครับครับครับ
ไม่ใช่ว่าคุยเพื่อมีนะครับ คุยเพื่อไม่มี หาความไม่มีนั่นแหละ
ครับ
นี่แหละ ตรงนี้แหละที่มันสอนยากเข้าใจยากนิดนึง
ครับ
ครับ
ครับ ปล่อยเป็นอิสระแล้วไม่มีผู้กระทำหรือว่าไม่มีหมายแล้ว
ถูกต้องครับ
ปล่อยเป็นคนธรรมดาเหมือนพี่ว่านะครับ
ครับ
เป็นคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำ
ถูก
ปกติไปแล้วแต่ก่อนมัน
ครับ
ตอนที่ว่าไปหาตอนหลงน่ะ มันไม่ใช่อย่างนี้อะครับ
ถูก
มันคงไม่มีรักโลภโกรธหลง มันคงดีพร้อมมันคงอะไร
ครับ
ปรุงแต่งไปหมดนะครับพี่
ใช่ ปรุงแต่งไปหมดทุกอย่างนั่นแหละ
ครับ ครับครับ
ครับ
คงว่ามันจะไม่เจ็บไม่ไข้นู่นนะแต่ก่อนที่แท้ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ปกติเหมือนเดิม
ปกติ นี่คือ
ครับ
นี่คือ การเข้าถึงของแท้พี่ชัย แต่ว่าถ้าคนที่ไม่เจ็บไม่ไข้เนี่ย อ่า พวกนี้ก็จะประมาณแบบฤาษีอะครับ คือยังอยู่ในฌานอยู่
ฌาน
พวกอยู่ในฌานเนี่ยจะ จะไม่ ไม่ค่อยเจ็บค่อยไข้หรอก เพราะว่าเขา เขารักษาตัวเป็น เป็นฌาน แต่ว่ามันเป็นฌานของฤาษีนะ ไม่ใช่เป็นฌานของพระพุทธเจ้าไงครับ
ครับครับครับ
คือฌานของพระพุทธเจ้านี่คือ เกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดา
ครับครับครับ
ครับ แต่ถ้าเป็นฌานของฤาษีนี่ บางทีเขาหมดลมหายใจไป แต่ร่างกายเขาก็ไม่ได้เน่าเปื่อยก็มี
ครับครับ
แต่มันไม่ได้เข้าถึงที่สุดไงครับ
ครับ
ไอ้อย่างนี้คือเราดับตัวมโนวิญญาณไปแล้วก็คือ สังขารก็คือปกติ เจ็บไข้ได้ป่วยปกติ ผมก็เป็น ตอนนี้ผมก็
ครับ
เป็น อ่า อะไรอะ หืดหอบก็มีอยู่
ไข้เป็นครับ
ครับ ก็ยังต้องกินยาอยู่ ปกติครับพี่ชัย
ครับ
คือ ร่างกายเราเจ็บป่วยก็ต้องรักษาปกติครับ
ครับ
แต่ทางใจเนี่ยมันไม่ ไม่มีอะไรแล้ว
ครับครับ
มันหลุดพ้นไปแล้วทางใจใช่ไหมครับ
ครับ
อืม นั่นแหละ
มันมีทุกอย่างแต่มันมันมันไม่เหมือนเดิมมันไม่ยึด
ถูก ครับ
ครับ
มันมีหมดทุกอย่างรู้หมดทุกอย่างอะ
มันไม่ยึด
แต่มัน มันไม่ต้องปรุงแต่งอะไรไง
ครับ
มันรู้อะไรก็ใช้ไปนั้นน่ะ อย่างนั้นแหละ
ครับครับ
ครับ
รู้มาเพื่อใช้ไป
อืม
ก็จบไป
ครับ
ครับ
ครับ นี่แหละชีวิตที่เหลืออยู่ก็คือ ทำไงจะ เผยแพร่ธรรมให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเอง
ครับ
เพราะมันไม่อะไรมากมายแล้ว
ครับ
ครับ เมื่อก่อนก็ เคยคิดอยากรวยอยู่ <chuckles> ตอนที่เรายังไม่เข้าใจ
<laughs> ครับเป็นทุกคนครับพี่
แต่พอมาถึงตอนนี้มันตามเหตุตามปัจจัยเลย อ้าว รวยก็รวย ไม่รวยก็ตามเหตุตามปัจจัยไป
ครับ
ไม่ได้ไปต้องไปสู้รบปรบมืออะไรกับใคร
ครับมันเข้าใจใช้แล้วเข้าใจโลก
ครับ ถูกครับ
เข้าใจโลกเข้าใจธรรมแล้ว
ครับ
ครับ
นั่นแหละครับ
รู้ตามความเป็นจริงแต่ก่อนผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับถ้ามาเห็นตัวนี้ไล่มันจะมีบารมีจะมีจะรวยจะอะไรมันจะราบรื่นไปหมดนะครับความคิดมันปรุงแต่งหลอกไป
ครับ ครับ อืม ใช่ เราปรุงแต่งไปทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
ครับ นั่นแหละ เนี่ยพอเราหยุดพูดมันก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับ
หาอะไรก็ไม่เจอ
เออนี่แหละของแท้มันจะต้องเป็นอย่างนี้
มันไม่มีอะไรมันว่างเปล่า
ครับ
มันว่างเปล่ามันก็เป็นสมมติมาพูดว่าว่างเปล่า
อืม
ครับ
ครับ
ที่ว่าเงียบสงบก็เป็นสมมติอีก
ใช่
ครับ
มันก็เป็นแค่ภาษาปรุงขึ้นมา
ครับ
ไอ้ความจริงเนี่ยมันว่างมันว่างที่เนี้ยเรารู้หมดเลยใช่ไหมพี่ชัย
ครับครับรู้หมดเลย
มันว่างจากภาษาสมมุติอะแต่เรารู้หมดทุกอย่าง
ไม่ใช่ ครับไม่ใช่ความคิดนะตัวนี้ ครับ
ครับ
เหมือนความคิดมันไม่ผุดขึ้นมานะครับ
ครับถูก
ครับ ใช่ไหมครับ มันว่างของเขาอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ครับ
ไม่ต้องไปไปไม่มีตัวกระทำด้วยมันว่างของมันเองเลย
โอ้ ครับครับครับ
ครับนั่นแหละ
หายากครับ หายากมา
นี่แหละคือ
คุยกันครับ
ทำยังไงจะให้คนได้เจอสภาวะแบบนี้พยายามที่จะ
ครับ
หาวิธีอยู่
ครับ
พยายามที่จะฉุดช่วยคนอยู่นี่แหละครับ
ครับ
มีอะไรก็ช่วยกันอย่างนี้แหละครับพี่ชัย
ครับครับ
เป็นวิทยาทานฮะชีวิตหนึ่งเรามันเป็นภพชาติสุดท้ายแล้วก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้นะช่วยโดยที่เราไม่เบียดเบียนตัวเองนั่นแหละครับ
ครับครับ
ครับ
อนุโมทนาบุญด้วยครับ
ครับพี่ชัย
เดี๋ยวมีมียังไงค่อยส่งข่าวกันเนาะครับ
โอ้ยินดีครับยินดีครับมีโอกาสถ้าผ่านไปทางอุบลจะแวะไปเยี่ยมครับ
ครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อนุโมทนาสาธุสาธุครับ
ครับโมทนาสาธุครับครับเป็นยังไงบ้างครับฟังแล้วพอได้แนวทางบ้างไหมครับนี่แหละฮะธรรมะมันเป็นเรื่องง่ายๆแบบนี้แหละครับไม่ต้องมีอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนนะฮะใช้ภาษาธรรมง่ายๆสบายๆนะนี่แหละฮะการหมดสิ้นสงสัยมีอยู่จริงนะฮะเพียงแค่ละนะอัตตาตัวตนนะฮะอย่าเอาอัตตาตัวตนไปทำนะนะอย่าไปจำอะไรว่าเป็นสัญญามันจะไม่จบนะครับนี่แหละฮะธรรมะ ครับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณเจ้าของเสียงนะครับ พี่เอ็ดดี้นะฮะ ขอบคุณมากนะครับ ขออนุโมทนากับท่านด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ ท่านผู้ฟัง ผู้ชมนะฮะ จงพบกับสัจธรรมโดยเร็วนะฮะ ขอให้พบในไม่เกินเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีนะฮะ สาธุครับสวัสดีครับ